สวัสดีครับผมชัยพิพัฒน์นะครับวันนี้ผมมาเป็นตัวแทนของ หลักสูตรการออกแบบอุตสาหกรรมนะครับเป็นหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับแล้วก็อยู่ในภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำผู้รับผิดชอบหลักสูตรก่อนแล้วกันนะครับก็คือตอนนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชราธรเพชรศศิธรนะครับเป็นประธานหลักสูตรอยู่นะครับแล้วก็มีกรรมการ หลักสูตรสองท่านนะครับที่ดูแลหลักสูตรในปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยาดาชวนคุณนะครับแล้วก็ผมเองนะครับชัยพิพัฒน์นะครับ ก็ หลักสูตรโครงสร้างของหลักสูตรนะครับจริงๆแล้ว โครงสร้างหลักสูตรของเราเนี่ยจริงๆตัวหลักสูตรเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด2รูปแบบนะครับก็คือมีที่เราเปิดรับอยู่ในปีนี้ก็คือ รูปแบบก2นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น4+1นะครับหรือหลักสูตรเป็นโครงการแววนวัตกรนะครับ ก็ทั้งสองหลักสูตรเนี่ยจะมีโครงสร้างหลักสูตรที่มีทั้งหมด36หน่วยกิตเท่ากันนะครับแล้วก็เราเรียนกันทั้งหมดแบบ2เทอมนะครับแล้วก็เราเรียนกัน ในวันเวลาราชการนะครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็โครงสร้างของหลักสูตรเนี่ยเราเน้นอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ human needs ก็คือจะเน้นในเรื่องของการศึกษาความต้องการของมนุษย์นะครับแล้วก็การตอบสนองโดยการผ่านการออกแบบนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของ product aesthetic นะครับก็คือพูดกันถึงในเรื่องของความงามที่มันผ่านในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็อันที่3นะครับก็จะเป็น product service system นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจนะครับณตอนนี้นะครับหรือเรียกกันว่า PSS นะครับ ก็ในหลักสูตรเนี่ยครับก็จะสามารถแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มใหญ่ๆได้ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนที่ทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเราก็สามารถแยก ที่จะทำวิทยานิพนธ์ใน3กลุ่มนี้ได้นะครับและอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่ม ที่มีความ มีประสบการณ์แล้วก็มี องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทั้งพวกนี้นะครับทั้งสามกลุ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดนะครับว่าก2จริงๆหลักสูตร เป็นคอหลักสูตรเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับระหว่างก2กับ4+1นะครับหรือหลักสูตรแววนวัตกรแต่ว่า จะมีความแตกต่างกันที่ว่าก2เนี่ยจะต้องเรียนทั้งหมด2ปีนะครับ แต่ว่า 461 เนี่ยจะเป็นการลักษณะที่รับเอาเด็ก ที่เรียนอยู่ภายในอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรียนปริญญาตรีที่นี่นะครับ แล้วก็เรียนต่ออีก1ปีนะครับ ก็จะได้เป็นปริญญาโทนะครับ ส่วนก2เนี่ยเราจะรับนักศึกษาที่มาจากต่างสถาบันนะครับ ต่างคณะก็มีนะครับ ก็คือ หลักสูตรเราเคยมีวิศวกรนะครับที่เข้ามาเรียนนะครับ มี ที่จบครุศาสตร์ก็เข้ามาเรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้น ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับในการที่จะรับต่างนักศึกษาที่มาจากต่างสาขานะครับ แล้วก็ เราอาจจะต้องมาปรับจูนกันนิดหน่อยเพื่อให้ทราบถึงเรื่องของการออกแบบนะครับ แล้วก็ผสมผสานองค์ความรู้มาเพื่อที่จะทำ thesis ใน3กลุ่มนั้นนะครับ ที่กล่าวไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก2เนี่ย จะเรียนทั้งหมด2ปีนะครับ ก็คือ ใน ปีแรกเนี่ยเราก็จะเรียนเป็นวิชาบังคับนะครับ แล้วก็จะมีวิชาเลือกบังคับนะครับ แล้วก็ทำวิทยานิพนธ์นะครับ ก็ ในอดีตที่เราเปิดมาเนี่ยครับพอดีจริงๆไม่ได้มีภาพตัวอย่างนะครับ เราได้มีการทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับ โดยการที่เราทำเวิร์กช็อปร่วมกับมหาวิทยาลัยจากไต้หวันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันโดยการเรานำนักศึกษาจาก ภาคจากหลักสูตรเนี่ยครับเดินทางเข้าไปทำ เวิร์กช็อปที่ไต้หวันนะครับ เป็นเวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็นักศึกษาจากไต้หวันก็เข้ามาทำเวิร์กช็อปกับที่เรานะครับ ที่คณะประมาณ1สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็องค์ความรู้ที่มันมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรืออะไรพวกนี้ครับ เพื่อที่จะทำให้ นักศึกษาเนี่ยมีความเขาเรียกว่าประสบการณ์ในการสื่อสารกับต่างชาตินะครับ การกล้าแสดงออกในการที่จะนำเสนอสิ่งที่ มาจากคนละพื้นฐานกันนะครับมุมมองอาจจะมีความแตกต่างกันระหว่างไทยกับไต้หวันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เราคิดว่าเราจะทำโครงการอย่างนี้ต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เราจะอาจจะทำกลับไปกับไต้หวันอีก หรือเราอาจจะไปมองหามหาวิทยาลัยในต่างประเทศอื่นๆที่มีความสนใจที่จะมาทำเวิร์กช็อปร่วมกับเรานะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีสำหรับนักศึกษาที่จะเข้ามาใหม่นะครับว่า เราไม่ได้อยู่ไม่ได้ทำงานหรือว่าเรียนเฉพาะแค่ในประเทศเท่านั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามไป อยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ อันต่อมาครับเป็น4+1นะครับหรือโครงการแววนวัตกรนะครับซึ่งจริงๆโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยเหมือนกันกับก2เลยเพียงแต่ว่า ระยะเวลาในการเรียนเนี่ย จะล่นลงมาครับเพราะว่า หลักสูตรจะให้เรียน หลักสูตรของป.โทเนี่ยในปีสุดท้ายของหลักสูตรของปริญญาตรีนะครับซึ่งก็มี ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเนื่องจาก ค่าเล่าเรียนเนี่ยจะมีความแตกต่างจากก2นิดนึงนะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าลดลงนะครับก็คือจ่ายไม่ต้องเท่ากับก2นะครับจะถูกกว่าแล้วก็ สามารถเรียนจบได้ภายใน1ปีหลังจากที่จบปริญญาตรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น แผน4+1เนี่ยครับหรือโครงการแววนวัตกรเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับ นักศึกษาในปัจจุบันที่กำลังเรียนอยู่นะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะครับซึ่ง ได้ทั้ง1คือเรื่องของประหยัดเวลาแล้วก็2ประหยัดเงินนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับถึง จบ การนำเสนอครับไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไม่เกินความสามารถผมก็จะตอบให้ครับขอบคุณครับ